เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเนี่ย คือเหนื่อยมากเลยนะครับทุกคน ระวังลงนะอันนี้ลงควรอยู่ สวัสดีครับทุกคนผมชีฮาร์ปเองนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับเป็นจังหวัดบ้านเกิดของผมเองนะครับผมภูมิใจมากนะครับที่เป็นคนสตูล คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปล่องแก่งนะครับล่องแก่งวังสายทองนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในด้านการล่องแก่งมากเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปล่องแก่งกันเลยนะครับไปกันครับครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงที่สถานที่พักเรานะครับเดี๋ยวทริปนี้นะครับเราจะพักที่นี่นะครับที่ Riverside หนึ่งคืนนะครับ นี่คือบรรยากาศสถานที่พักของเรานะครับนี่เขามีแบบ มีให้กางเต็นท์ด้วยนะนี่ดูบรรยากาศคือบรรยากาศ ร่มรื่นมากนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้มันจะติดกับเอ่อ river นะครับ หรือว่าลำธารนะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูตามผมมา นี่ดูดิ คือเขาทำที่แบบกลมกลืนกับธรรมชาติมาก นี่ครับทุกคน นี่ด้านหลังเรานะครับเป็นลำธารนะครับลำธารนี้แหละที่จะ เราจะไปล่องแก่งนะครับนี่ให้ทุกคนดูบรรยากาศ ทุกคนครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเรากำลังจะไปล่องแก่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถนะครับเพื่อจะไปยังสถานที่ที่เขาปล่อยเราล่องแก่งนะครับตามผมมาตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับทุกคน มันนะ ตอนนี้เขาเรียกมะนังนะครับมะนังใช่ไหมมะนังอำเภอมะนังทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงจุด drop point แล้วนะครับนี่นะครับ drop point ตรงนี้ก็คือจุดปล่อยเรือนะครับเป็นจุดแรกเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับพี่ๆ staff นะครับเขาจะเอาเรือที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ดู นี่นะครับ เรือคายักนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาลงไปใน ลำธารนะครับนี่ นี่นะครับ ทุกคนดูดิ นี่เป็น drop point ทุกคนเห็นไหม ก็จะมีแบบลายคือ ผมบอกกันเลยว่าทุกๆรีสอร์ทอ่ะเขาจะมีจุด drop point ของตัวเองนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยมาพักกับรีสอร์ทนี้เขาจะมีอยู่จุดตรงนี้ แต่บางเจ้าก็จะมีอีกข้างบนก็มีนะครับจุด drop point นะครับที่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ก็จะมีคน ลอยมานะฮะ โหน้ำเย็นมากครับ ดูดิ นี่นะฮะ นี่คืออยู่ในน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้คือน้ำไม่ค่อยที่จะ ลึกเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าแล้งครับทุกคน แต่ว่าน้ำเชี่ยวอยู่นะดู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 เนี่ยเนี่ยดู ดูพี่คนนั้น เนี่ย น้ำเชี่ยวอยู่นะ เออ ก็จะเป็นสไตล์นั้นนะครับหลังผมก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่เขามาล่องแก่งเหมือนเราเหมือนกันแต่ว่าเขาอ่ะคือไปลงที่จุด drop point อีกจุดหนึ่งซึ่งอยู่ข้างบนตรงนู้นนะครับ ก็จะเห็นนี่ คือตอนนี้คือคึกคึกคักมากเลยนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าแบบมาเฉพาะกลุ่มของผมนะครับแต่ว่ามีกลุ่มอื่นด้วยนะครับนี่ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ผมก็อยู่บนเรือแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นจากตรงนี้นะครับแล้วก็จะพายเรือลงไปข้างล่างนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับก็ประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆนิดๆนะครับ เออนี่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอตัว ขึ้นก่อนนะดูดิ โอ้โห โอ้โหต้องใช้สองคนนะเพราะว่าคนเดียวมันจะไม่รอดนะครับ เออครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วดูดิ โอ้โห
อืม
เพราะว่าเราใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะกว่าจะผ่านด่านตรงนั้นอ่ะ มันเป็นด่านที่แบบไต่ระดับลงลงลงเดี๋ยวผมจะ ถอยหลังให้ทุกคนดู <laughs> นี่ นี่
Skill
นี่นะครับเราถอยหลังนะครับ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยว นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังเสียงลำธารนะครับ นี่ดูดิ โอ้ นี่นะครับ ถ่ายสวย นี่ครับ ทุกคนเห็นไหมข้างหน้า คนเยอะมาก ทุกคนเห็นไหมข้างหน้าเป็นสีสีนี่คือเขากองอยู่ตรงนั้นนะ กองรวมอยู่ตรงนั้นนะเยอะมาก คือน้ำไม่ได้แบบไหลแรงนะแต่ว่า น้ำนิ่งๆแต่ว่าสามารถพายเรือได้นะครับ อาจจะติดเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายัง คอนโทรลได้นะครับ ตอนนี้คือเรือเราติดนะครับเดี๋ยวเรา จะ ดึงก่อนนะครับว่ามีโขดหินนะ ทุกคนดูข้างหน้าดิคนเยอะอยู่ ก็เลยให้เขาให้เขาไปก่อนนะ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะทำ เราจะลอยไปแบบนี้นะ
แบบนี้อันตรายนะคะ เด็กไม่ควรเลียนแบบ
ใช่ใช่ใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ ผมไม่แนะนำให้ทุกคนใช้แบบนี้นะ
ผมแนะนำให้คุณ
เดี๋ยวผมแนะนำให้น้องๆอยู่บนเรือดีกว่านะอย่าทำแบบนี้เพราะมันอันตรายแล้วก็มันมีโขดหินด้วย
อ่า แล้วทำทำไม
ทำให้ทุกคนดูนี่คือการลงทุนสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับเออแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะขึ้นเรือแล้ว
เออ เออ
คือจะถ่ายให้ดูตรงนี้เฉยๆนะ
อ่าน้ำหมอก
เออ
เฮ้ยฝนตกว่ะ
นี่ โอ้บรรยากาศดีมาก
อากาศดี โอ้
ดูดิ เล่นน้ำปล่อยปล่อยปล่อยเรือให้ลอยไปตามน้ำนะครับ เออ
ไปแล้ว
เนี่ยน้ำไม่ได้ลึกเลยเท่านี้เอง
เออ
แต่ ที่ผมลงได้เพราะผมมีรองเท้า
ผมอะไรนะ
ที่ผมลงข้างล่างได้เพราะผมมีรองเท้าว่ามันก้อนหินไงมันเจ็บ
อ๋อ มีรองเท้า
เออ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวผม จะพยายามเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะเพราะตอนนี้ฝนตกแล้วนะเดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะ
อืม
โอ้โหนี่นะครับตอนนี้เราเจอทีมงานของเรานะครับ ไม่รอเลยนะครับพวกคุณทิ้งผมไป <laughs> นี่นี่นี่
ขอโทรศัพท์หน่อยขอโทรศัพท์หน่อย
นี่นะครับตอนนี้คือเราแวะ เราแวะกินกินของกินขนมนะครับนี่คือกลุ่มผมอันนี้เป็นกลุ่มนักศึกษาไทยในมาเลเซียนะครับ ถ้าทุกคนสงสัยนะครับ นี่เป็นกลุ่ม ที เอ็น นะครับนักศึกษาไทยในภาคเหนือของมาเลเซียนะครับเป็นชมรมที่ คือน้องๆมีพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คือฝนตกนะบรรยากาศดีมาก ตอนนี้ก็คือมามาถึงอีกจุด drop point นะครับเป็นจุดแวะกินกินอาหารเราพาอาหารมากินขนมอะไรประมาณนี้นะครับก็แวะตรงนี้สักพักเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปต่อนะครับทุกคนเห็นหรือเปล่าครับข้างหน้าผมนู่น มีเป็นร้อยลำเลยนะครับดูดิ คือเยอะมากวันนี้ผมแปลกใจมากนะครับ มาล่องแก่งที่เนี่ยไม่เคยแบบมาแบบเจอคนเยอะขนาดนี้ดูดิ เขาจะมีแบบ คนติดเหมือนเนี่ยเนี่ยดูดิ
อืม
นี่ติดนี่คือติดติดก้อนหินนะ
แต่ว่าอุปสรรคมันทำให้การล่องแก่งสนุกไง
เออ นี่ก็สนุกนะครับเพราะว่า ติดมั่งไม่ติดมั่งลอยมั่งไม่ลอยมั่งนะครับ
แต่ว่า ดูหน้าเรา
เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเนี่ย คือเหนื่อยมากเลยนะครับทุกคน ระวังลงนะอันนี้ลงควรอยู่ เออ นี่ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูด้านหลังผมดูข้างหน้าผม
ต้องหมุนอีกเหรออ๋อ
ดูข้างหน้าผม
โอ้โห
คนมีเป็นร้อย ดู ดูครับนี่คือเขาแวะถ่ายรูปแล้วก็เล่นน้ำครับ ไหนไหนไปไหน โอ้โหคุณ มีมีไม่ต่ำกว่าสิบ ยี่สิบนะ โดดเลยโดดเลย ตบมือตบมือ
กูละอายคนจริงๆเลยครับ
ตบมือตบมือครับนี่นะครับมาแล้วนะครับดู มาเป็นชุดเลยนะฮะ ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับถ้าใครที่อยากจะ เล่นน้ำต้องแวะ จอดข้างๆนะครับ สาธิตวิธีการเอาน้ำออกจากเรือนะครับเพราะว่าเวลาเราพายเยอะๆน้ำจะออก
ก็จะออกกำลังกายมา
อ๋อ นี่วิธีการออกกำลังกายใช่ไหมครับ อ๋อ ยกเลยยกเลยบ้าง ให้ผมช่วยตรงไหนบ้างบ้าง
เดิน กูเดินยังไม่เซเดินยังไม่เซ
ไม่นะ
เดินอย่างเงี้ยแล้วอะ
บ้างเรือเรือก็ตรงนั้นอ่ะ
เหนื่อยกับ ทำไมแก้ม
ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ได้อยู่บนเรือนะฮะ หลังจากที่เราออกมาจากจุด drop point ที่สามเมื่อกี้นะครับ ก็ชิลมากครับ บรรยากาศธรรมชาติ สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆ ดูฮะ นี่คือนอนได้เลยนะ เออ นอนแล้วก็ ดูดูด้านหลังผมนะ ก็จะมีนู่น พี่ๆน้องๆอยู่ด้านหลังนะครับ เออ Yes. นี่คือมิติใหม่แห่งการถ่าย vlog นะครับ นอนถ่ายให้ทุกคนดูเลยนะเนี่ย ครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็ได้มาถึงจุด จุด final destination ของเราแล้วนะครับ นั่นก็คือ Riverside นะครับ ซึ่งอยู่หน้าลำธารเลยนะครับ คือเราสามารถหยุดเรือตรงนี้แล้วก็เอาเรือจอดแล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับ สะดวกมากนะครับ ครับทุกคนผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปไหนนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ